สวัสดีครับถนัดเดิน IT ครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นี่เป็นภาพสวยๆที่ใช้โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดถ่ายนะครับ ลงให้ชมกัน เป็นรุ่นอะไรไปชมกัน นี่ครับ มือถือ oppo reno 8z 5G ดีไซน์ครับผม รอบๆตัวเครื่อง รุ่นใหม่ล่าสุดจาก oppo reno 8z 5G ราคาวางจำหน่ายรุ่นนี้ 12,990 บาท Reno 8z 5G วางจำหน่าย 12,990 บาท ดีไซน์ครับสวยงามมากเลยนี่ เดี๋ยวพาไปชม ความสวยงามของกรุงเก่ากับโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดของ oppo reno 8z 5G นี่ครับเป็นไงบ้าง มี2สีนะครับ ดูดีไซน์ครับผม รุ่นนี้นะครับ แรม 8 ROM 128 สามารถขยายพื้นที่แรมได้ถึง 13 กิกะไบต์นะครับ ขนาดหน้าจอ 6.4 นิ้ว AMOLED Full HD Plus Refresh Rate 60 Hz กล้องหลัง 64 ล้านพิกเซล Depth 2 ล้าน Macro 2 ล้าน กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มา 4,500 มิลลิแอมป์เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ วางให้ชมกัน ดีไซน์สวยงามมากเลยรุ่นนี้ ดีไซน์สุดคลาสสิก ขอบเหลี่ยม บาง 7.66 มิลลิเมตร น้ำหนักเพียง 181 กรัมเท่านั้นนะครับ oppo reno 8z 5G ชาร์จไว 33 วัตต์ SuperVOOC เป็น USB Type C นี่ครับ ถือโชว์เลย 2 เครื่องเลยนะครับ เท่ไปเลยสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการมือถือรุ่นใหม่ งบราคา 12,990 บาท รุ่นนี้ oppo reno 8z 5G ลองพิจารณาดูนะครับ ลองเข้าไปเลือกไปดูไปชมจับของจริงได้ที่ศูนย์ Oppo Brand Shop ทุกสาขาทั่วประเทศ ดีไซน์สวยงาม พกง่าย ใส่กระเป๋าง่าย นี่ ดีไซน์สวยจริงครับผม ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 695 5G Octa Core นี่เป็นวิดีโอที่ผมใช้ตัว Oppo Reno 8Z 5G ถ่ายนะครับ เอามาลงให้ชมกัน ถ่ายทั้งวิดีโอกล้องหลังและกล้องหน้า นี่เป็นภาพถ่ายจากมือถือ Oppo Reno 8Z 5G ตอนนี้จะพาไปเทสเกมกันนะครับ ให้ผู้เชี่ยวชาญด้านเกมเล่นให้ดูเลยครับ เล่นเกมดีนะครับ ไว ตอบสนองดี หน้าจอสีสวย โดยรวมถือว่าดีครับผม รุ่นใหม่ของ Oppo Reno 8 Series จะมีด้วยกัน 3 รุ่น รุ่นแรกคือ Reno 8Z 5G รุ่นที่ 2 คือ Oppo Reno 8 5G รุ่นที่ 3 คือ Oppo Reno 8 Pro 5G วันนี้เรามารีวิว Oppo Reno 8Z 5G กัน เดี๋ยวถ้าผมได้เครื่องอีก 2 รุ่นมาจะมานำเสนอให้ชมกันนะครับ นี่เป็นสเปคเครื่อง แปะไว้หน้าจอให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ดีไซน์เครื่องแบบชัดๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญกดติดตามกันด้วยครับ เดี๋ยวเจอคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ